ราช 2471 ปีมะโรง แรม 6 ค่ำ เดือน 1 เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย นับถือศาสนาพุทธ ณ หมู่ที่ 4 บ้านกวนวันน้อย ตำบลกวนวัน อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย เป็นบุตรคนที่ 6 นายทา พรหมสูตร กับนางปี พรหมสูตร ในจำนวนบุตรธิดา 6 คน เป็นชาย 5 คน เป็นหญิง 1 คน ดังนี้ 1. นายผา พรหมสูตร ถึงแก่กรรม นายอ่อนตา พรหมสูตร ถึงแก่กรรม นางทุมมา พรหมสูตร ถึงแก่กรรม นายเซียง พรหมสูตร ถึงแก่กรรม นายมี พรหมสูตร ถึงแก่กรรม คุณตาศรี พรหมสูตร ผู้วายชนม์ การศึกษา คุณตาศรี พรหมสูตร เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนเมืองหมีพรหมวิทยา ตำบลกวนวัน อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ชีวิตครองเรือน คุณตาศรี พรหมสูตร สมรสกับคุณยายชาลี จัตกุล มีบุตรธิดาด้วยกัน 6 คน เป็นชาย 2 คน เป็นหญิง 4 คน ได้แก่
กดบ่
นางรัก บัวแก้ว สมรสกับนายวิไล บัวแก้ว นายบุญค้ำ พรหมสูตร อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 สมรสกับนางจันแดง พรหมสูตร นางสาวบุญยัง พรหมสูตร ผู้ช่วยกำนันตำบลเมืองหมี นายผง พรหมสูตร ถึงแก่กรรม นางสาวสายฝน พรหมสูตร ถึงแก่กรรม นางปาริฉัตร เทียนทิพย์ สมรส รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมพลโพนพิสัย สมรสกับนายณัฐกิจ เทียนทิพย์ คุณตาศรี พรหมสูตร ท่านเติบโตมาในครอบครัวชาวนา ธรรมดาธรรมดาครอบครัวหนึ่ง ดำเนินวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย เป็นพ่อที่ประเสริฐของลูกๆ ถนอมเลี้ยงดูลูกทุกคนด้วยความรัก ให้ความอบอุ่นแก่ลูกทุกคน เหมือนร่มโพธิ์ร่มไทรที่ให้ความร่มเย็นแก่ผู้อยู่ใต้ร่มเงา ท่านเป็นบุคคลสู้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมท่านหนึ่ง เป็นผู้มีความอดทน วิริยะอุตสาหะมาตั้งแต่เยาว์วัย ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน คุณตาศรีพยายามทำงานทุกรูปแบบเพื่อสร้างฐานะครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง ท่านปลูกฝังให้ลูกทุกคนประพฤติตนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริต มีความขยันหมั่นเพียร และดำเนินชีวิตในทางที่ถูกดีงาม โดยคุณตาศรีเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดของเรื่องเหล่านี้ และความตั้งใจความปรารถนาของท่านก็ผลิดอกออกผลอย่างงดงาม นั่นคือลูกหลานทุกคนได้สนองตอบปณิธานของคุณตาศรีจนประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ได้รับปริญญา ได้รับราชการ ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นอกจากนี้ท่านเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ยินดีในการให้ทาน อุทิศตนเป็นมัคคนายกวัด รักษาศีล เจริญภาวนา ได้บริจาคทรัพย์อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เนืองนิตมิได้ขาด
คือตาเซียงเราตั่วแม่นบ่ เขาเจ้าคือตาเซียงแม่นบ่
และได้บำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมเป็นอันมาก กอบทั้งเป็นผู้มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารี
อันเดียวกันเลยแม่นบ่
พูดจาไพเราะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ท่านจึงเป็นที่รักยิ่งของญาติมิตรและบุคคลทั่วไป จากคุณงามความดีทุกสิ่งทุกประการ
เด็กน้อยนักเรียนเบิ่ง
คุณตาศรีได้ทำเพื่อลูกเพื่อสังคม ปรากฏประจักษ์ชัดแก่สังคม ด้วยเหตุนี้คุณตาศรีจึงได้รับการยกย่องเชิดชูจากเพื่อนบ้านตลอดมา อาการป่วย ปกติคุณตาเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บป่วย ไม่มีโรคประจำตัว จนมาเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2567 ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นปีสุดท้ายแห่งอายุขัย มัจจุราช พญามัจจุราชได้มาเตือน ถึงวันแห่งเวลาการจากลา คุณตาศรีเริ่มล้มป่วยด้วยโรคชราภาพ ซึ่งคุณตาศรีพร้อมจะลุกขึ้นเผชิญหน้ากับความตายอย่างมีสติสมบูรณ์ ท่ามกลางการน้อมรับสัจธรรมอย่างมีสติ คุณตาศรีท่านละคายความห่วงกังวลและจากไป ผู้เต็มไปด้วยเสบียงกุศลเต็มอัตตา ด้วยอาการสงบ เมื่อวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ปีมะโรง ขึ้น 4 ค่ำเดือน 12 เวลา 2:18 น.ณ บ้านเลขที่ 60 หมู่ที่ 3 บ้านท่าดอกคำ ตำบลเมืองหมี อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง
12 8 เทื่อ อืม
สิริอายุ 96 ปี 10 เดือน 12 วัน จำนวนวัน 35,370 วัน ด้วยอาลัยรักของหลาน คุณตาจ๋า เดือนเกิดมาตั้งแต่เล็กจนโต พอจำความได้ที่คุณตาดูแลเป็นอย่างดี บางครั้งก็ดุว่าตักเตือนหลานคนนี้อยู่บ่อยๆ บางครั้งหลานก็นึกน้อยใจคุณตาเหมือนกัน แต่คุณตาดุว่ากล่าวแล้ว คุณตาก็ยังเรียกกินข้าว ให้เงินไปโรงเรียน และบอกให้เรียนจบสูงๆ ท่านเป็นห่วงต่างๆนานา มาบัดนี้ ซึ้งแล้วเพราะ หนูเรียนจบแล้ว ขอให้คุณตาศรีหลับให้สบาย ขอบคุณค่ะ
ทางนี้ยัง พี่แต้ว เป็นจั่งใดเบิดคน
เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของ